สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องชินโจ motocross ครับ เสี่ยแทนจัดให้ครับ กำลังขับดีครับ อ๋อ ตกเกียร์โอ้โหสวยงามครับท่านผู้ชม โอเคครับ พี่เข้มดิวแล้วครับพี่เข้ม ครับชินโจครับชินโจมาช่วยบอก ก็ ช่วยไล่หมา ไม่ให้เข้าสนาม เข้ม พี่เพิ่มบอกลายการขับขี่ใหม่ครับ โดนให้สุดครับพอดี ขับดีครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เข้าโค้งได้อัดปุ๊บดึงรถ ช่องชินโจ motocross ก็ขอขอบคุณ เสี่ยแทนจัดให้นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ปีนี้ให้ชินโจครับให้น้องชินโจ ขอให้ทำกิจการเจริญรุ่งเรืองครับ โอเคได้ครับปุ๊บให้เร็วกว่านี้ยกขาปุ๊บตวัดเลยครับ ยืนนั่นแหละครับ ยืนใช้คันเร่งเดียวครับเดี๋ยวกลับไปดูคลิปด้วยครับ ขับเกียร์สูงทำให้เดินสบายอย่างนี้นะครับ ผ่านไปสามนาทีแล้วครับ เมื่อวานขับได้แปดนาทีครับเมื่อวานขับได้ตั้งสองฮิตสามฮิตครับ นี่ครับทางตรงแกโอเคมากครับ ยกล้อได้ทางตรงทางตรง โอเคขับได้ทุกเนินครับตัวนี้ เสียแทนที่สนามคลองส่งน้ำนะครับ วันนี้วันที่สองมิถุนา สองห้าหกห้าครับที่สนามคลองส่งน้ำบางพลีสมุทรปราการครับเสี่ยแทนจัดให้ครับ อากาศกำลังดีครับ ได้ครับ ผ่านไปสี่นาทีครับ บันทึกภาพจากหนึ่งนาทีไปแล้วครับ ให้เราดูว่าได้ถึงแปดนาทีเหมือนเมื่อวานครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าขับรถวิบากนี่ ถ้าเทียบกับกีฬาฟุตบอลแล้วครับ วิบากเหนื่อยมากครับท่านผู้ชมครับ ผมเคยเตะบอล ผมไปฟิตโดยการขับวิบากไปเตะบอลครับ ฉะนั้นแล้วการขับวิบากนี่เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง ทำให้แข็งแรงครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นขับอย่างนี้ไม่ทราบว่า ท่านจะทราบหรือไม่ครับเวลากระโดดลงแต่ละทีหรือเข้าโค้งเนี่ยต้องใช้แรงบังคับรถขนาดไหนครับ ใช้แรงเยอะมากครับท่านผู้ชมครับ ขับไม่ได้กันง่ายๆครับเนี่ยโดยเฉพาะลูกระนาดอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ต้องใช้แขนกดแฮนด์ไว้เพื่อไม่ให้ เสียหลักกับขานี่หนีบรถไว้ตลอดเวลาครับ แต่ตอนโดดนี่สามารถผ่อนคลายได้ครับ อีกห้ารอบอีกห้ารอบ อีกห้ารอบอีกสามอีกสาม อีกสามโอ้ ได้ห้านาทีครับ เมื่อคืนน่าจะนอนน้อยครับ เดี๋ยวช่างเข้มจะ สาธิตให้ดูครับ อ๋อ พี่สมชายตามมาเนี่ย ได้ห้านาทีครับมินิเมื่อวานได้แปดนาทีครับ เสี่ยแทนจัดให้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ